ลัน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 ลาหนูสาลี่ carry แบกทีมค่ะ
เอ่อ กูรู้สึกว่ากูเล่นประมาณสิบเกมอ่ะ กูไม่เห็นใครแบนสักเกมเลย
ตุ๊หู ดูนี่สิ wheelchair อาร์ จี บี ของหนูมีประโยชน์มากมายเลยนะ เช่นศัตรูมาก็มาปา เอามาปา เอามาปา เอาล้อ wheelchair กูไปแดก
เออ กูต้องรู้สึกยังไงเนี่ย
พี่ยอนเคยสอนไว้ว่า carry ที่ดีถึงจะโดนโถมป้อมรถถังหล่นทับแม้กระทั่งปลาวาฬยัดหน้าต้องไม่ตายแล้วก็ต้องสวนคืนให้ได้
เฮ้ย ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจิ้ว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 ไปละ ดึงวิญญาณ ดูดวิญญาณ
นั่นแหละคือ carry ที่ดี
มึงตายตั้งแต่รถถังหล่นทับแล้วมึงไม่รอดกระทั่งปลาวาฬหรอก
อีกหนึ่งเคล็ดลับหนึ่งที่พี่ยอนสอนหนูก็คือเวลาที่ต้องการปลุกกำลังใจหรือโดนโถมหนักๆให้ตะโกนว่า
ดึงวิญญาณ ดูดวิญญาณอ่ะ Yes Yes
เห็นไหมล่ะ ได้มาตั้งสองคิวแน่
เฮ้ยไอ้ยอนมึงสอนอะไรน้องเนี่ย เออ carry ที่ดีไง
การเล่น carry ที่ดีที่พี่ยอนสอนคือต้องยิงในป้อมเท่ระเบิดระเบ้อ
ยา ยา เออสาลี่หนูการเล่น carry ที่ดีอย่าไปยิงเขาในป้อมนะลูกอันตราย
เอาล่ะได้เวลาใช้เทคนิคที่พี่ยอนสอนหนูตะโกนมันออกมา
ยา Yes Yes Yes
อย่านะ
Yes
จ้า
Yes
triple kill เลยค่ะเทคนิคพี่ยอนใช้การได้จริงๆ
เออเมื่อกี้ตะโกนว่าแยบหมัดแยบอะไอ้หมัดจับจับจับอะหมัดแยบยับโหดยับโหดเอออย่าคิดลึกนะแถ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 
พี่ยอนเคยสอนหนูว่าการเล่น carry ที่ดีเนี่ยต้องดู team fight ด้วยถ้าทีมเราน่าจะแพ้อยากเข้าแต่ถ้าทีมเขาเลือดน้อยเดี๋ยว
อย่า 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 อย่านะ อย่า Yes Yes
ค่ะใช่ไหมล่ะเทคนิคพี่ยอนนี่ใช้การได้จริงๆ
เออสาลี่พี่ไหว้แล้ว <laughs> อย่าตะโกนคำคำนั้นออกมาเลยได้ไหมมันดูไม่ดีไม่ดีอ่ะ
อย่าลืมนะคะ carry ที่ดีต้องตีป้อมตะโกนมาดออกมา
Yes Yes Yes
แล้วก็ชนะแบบ easy ค่ะรอบนี้จะชนะไม่ได้เลยถ้าไม่มีเทคนิคดีๆจากพี่ยอนขอบคุณค่ะ
เฮ้ยย้อนมึงมานี่ดิมึงสอนอะไรให้น้องเนี่ย อะไร ก็แค่สอนเทคนิคการเล่น carry ที่ดีให้น้องแค่นั้น มันทำไม กูติดอยู่เรื่องเดียวเดี๋ยวมึงสอนให้น้องตะโกนอะไรฮะมึงบอกให้น้องตะโกนคำว่าอะไร อ๋อ ไอ้คำปลุกใจนั่นเหรอ กูบอกให้น้องตะโกนคำว่าแลบเอก แลบเอก เออฮะ เออหนูสาลี่ เออว่างๆแค่หูบ้างนะ